ผิดเนื้อผิดพิมพ์ก็ว่าเก๊เก่านะครับผมอยากจะถามหน่อยนะครับผมนะ เกจิยุคเก่านะครับผมนะเขาไม่ถอดพิมพ์พระอาจารย์นะครับผมนะ เขาถือว่าวัดรอยเท้าอาจารย์นะครับผมนะครับ เขาจะสร้างพระที่เป็นพิมพ์ประหลาดออกไปเลยนะครับผมนะอาจจะเป็นพิมพ์สมเด็จแต่ เป็นพิมพ์อย่างอื่นไปเลยนะครับผมนะก็เหมือนเห็นไหมครับสมเด็จโตกับหลวงปู่ปั้นสะพานสูงเห็นไหมครับนะครับ เขาจะเป็นพิมพ์อย่างอื่นนะครับเขาไม่เอาพระของอาจารย์ไปถอดพิมพ์นะครับผมนะ มันจะเหมือนการวัดรอยเท้าอาจารย์นะครับผมนะและตอนนี้นะครับมันก็เป็นธรรมดาถ้าฟังจาก ถ้าฟังจากเหตุผลตรงนี้นะครับที่ว่าผิดพิมพ์เนื้อเก่านะครับมันไม่ได้เกนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมมองว่าแทบจะแท้อัตโนมัติด้วยนะครับผมนะ นะครับ ก็นะครับ เหมือนที่โดนว่าเยอะๆที่พระท่านโดนแอนตี้เยอะๆก็จะมีเหมือนของอาจารย์พงษ์นะครับผมที่ ท่านเอาของ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค